สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับคลิปนี้เรามีรถตู้ครับมาแนะนำกันครับนะคันนี้เป็นรถตู้ขนาดใหญ่เลยทีเดียวครับนะสายแคมปิ้งนะอยากจะได้ เอาไว้ออกทริปนะสบายๆครับลองดูคันนี้นะครับ คันนี้เป็นเชฟโรเลตนะครับนะเป็นแวนครับ G20 ครับคันนี้ ก็ เครื่องเป็นตัว V8 ครับ 5.7 ลิตรนะครับนะนี่โหดๆกันเลยครับ รายละเอียดคันนี้เครื่องเดิมครับไม่เคยติดแก๊สนะครับนะ สีเต็มระบบครับนี่ทำมา130,000นะครับช่วงล่างเปลี่ยนใหม่หมดครับ สายซีล รวม 200,000 กว่าบาทนะครับนะเจ้าของก็ลงรายละเอียดไว้นะครับระบบไฟเก็บเรียบร้อยครับภายในทำเป็นแวนแคมปิ้งเรียบร้อยครับผม ก็ สิ่งที่ทำมาเพิ่มครับก็เปลี่ยนเป็นดิส เบรกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ เสริมโช้คฟอกนะครับนะเซ็ตเรียบร้อยครับ รถเก็บทั้งคันนะครับราคานี่ก็เก็บทุกอย่างมี 600,000นะครับนะถ้าใครเอาไปทำเองครับนะเจ้าของก็บอกไว้เช่นนี้ครับแต่คันนี้ผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ 389,000 บาทนะครับนะ 389,000 บาทนะครับนะ ใครที่ชอบรถแนวนี้นะครับนะนักสะสมนี่ก็ลองดูแล้วกันนะครับนะรถตู้ขนาดใหญ่แบบนี้นะเอาไปออกทริปยาวๆได้เลยนะครับ ก็ลองศึกษา กันเพิ่มเติมแล้วกันนะครับนะว่ารุ่นนี้มันเป็นยังไงครับดี ไม่ดีตรงจุดไหนเอาไปแล้วต้องไปซ่อมบำรุงตรงจุดไหนเพิ่มบ้างครับอะไรหาได้ยังไงก็ลองติดต่อสอบถามพูดคุยไปได้เลยกับเจ้าของนะครับนะผมทิ้งลิ้ง Facebook ไว้ให้ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับนะ ก็ลองเข้าไปพูดคุยครับมุมล่างขวามือนะครับ ก็คลิกตรงนั้นครับจะมี ตรงติดต่อผู้ขายนะครับนะ ก็เบอร์โทรมีให้พร้อมครับ LINE ID นี่มีหมดนะครับนะ ราคานี่ 389,000 บาทครับถูกใจยังไงก็แนะนำให้ไปดูจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับโอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไปด้วยมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ